ตื่นจับจระเข้หลุดช่วงน้ำท่วมหลังชาวบ้านโผล่เห็นอยู่ในบ่อน้ำระดมคนจับหลังวันพระใหญ่หวั่นทำร้ายเด็กใช้เวลานานกว่า3ชั่วโมงจับได้ตชล.เขาฉลาดเตือนยังมีอีก 2-3 ตัวให้ระวังเด็กลงเล่นน้ำบอกพบแจ้งกำนันและตำรวจ ที่บ้านเขาฉลาดตำบลเทพนิมิตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเมื่อวานนี้ ชาวบ้านเขาฉลาดชุดกู้ภัยเทพนิมิตรและตำรวจโรงเรียนตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาดนำโดยดาบตำรวจเจริญดีชัย รวมจำนวน6คนพร้อมกับเรือไฟเบอร์จำนวน2ลำรวมถึงแหเดินทางไปยังสระน้ำบ้านเทพนิมิตรหลังชาวบ้านแจ้งว่าพบจระเข้ลอยขึ้นมาอยู่เหนือผิวน้ำตั้งแต่บ่ายวันที่13กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงมีการเตรียมการเข้าจับแต่เนื่องจากวันที่14กุมภาพันธ์เป็นวันพระใหญ่จึงตัดสินใจมาจับในเมื่อวานนี้แทน หลังจากชาวบ้านทราบข่าวจึงเดินทางมาชมการจับจระเข้จำนวนกว่า 40 คนโดยเฉพาะเด็กๆในหมู่บ้านที่พกโทรศัพท์มาบันทึกภาพด้วย ดาบตำรวจเจริญพร้อมด้วยนายสายูนสมัครสาลีอายุ 59 ปีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทพนิมิตรพร้อมแห ได้เข้าไปจุดที่พบเห็นและใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงจึงพบตัวจระเข้โผล่ขึ้นมา จากนั้นได้ทำการล้อมวงเข้าไว้ และใช้แหเหวี่ยงลงไปแต่ในครั้งแรกนั้นไม่สามารถจับได้เนื่องจากจระเข้หลบหนีทำให้ทุกคนต้องพยายามต้อนเข้าริมของสระและสามารถเข้ามุมได้ก่อนที่จะใช้แหทอดลงไปอีกครั้งคราวนี้สามารถจับได้แม้ว่าจระเข้จะพยายามใช้ปากกัดแหแต่ก็ไม่สามารถหลุดออกไปได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงกระโดดลงไปในน้ำและช่วยกันจับตัว ก่อนที่จะอุ้มจระเข้ขึ้นมาจากสระท่ามกลางชาวบ้านที่โห่ร้องและดีใจโดยเฉพาะเด็กๆที่เห็นก็นำกล้องโทรศัพท์มาบันทึกภาพและมุงดูจระเข้ด้วยความสนใจ หลังจากได้มัดเท้าทั้ง4เท้าและมัดปากแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ตัดแหออกจากปากจระเข้ที่มัดไว้แน่นซึ่งกัดไม่ยอมปล่อยและใช้มีดตัดกล้วยตัดออกจนสำเร็จจากนั้นนำไปเก็บไว้ที่บ่อน้ำชั่วคราวเพื่อนำไป เลี้ยงที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านเขาฉลาดเป็นการชั่วคราว
เขามาเห็นเขาก็มามุงดูกันทุกวันนะครับ
อืม
ตอนเย็นๆตอน
อ๋อ
กี่วัน
บ่ายๆแล้วแต่ก็
เจอมานานแล้วเหรอ
เจอมาได้2-3 วันแล้วครับ
อืม
แล้วเราเจอแล้วตอนนั้นเราบอกใครบ้าง
ก็ บอกกันทั้งซอยครับเขาก็มาดูกันทั้งซอยครับ
อืม
เขาก็มาดูกันเนี่ยแล้วก็ ทีแรกเขาจะจับแต่เมื่อวานครับแล้วเมื่อวานวันพระก็เลยไม่มาจับ
วางแผนกันยังไง
ก็จะเอาอวนล้อมแล้วแหหวานครอบนะครับ
อ่า
ครับผมก็เนี่ยไอ้คนหนึ่งคนมาทีแรกครับที่มาจับเนี่ยครับ
ไปกัน ไปกันกี่คนนะไปกี่คน
เนี่ยลงไปในเรือกัน
ผม นี่สองคนที่แรกเลย
ครับทีแรกสองคนเลยครับ แล้วมาผมก็มาทีหลังครับครูครับอบตครับ
ผมเอาแหทอดแล้วมัน
นายสายยูนหนึ่งในทีมจับจระเข้บอกว่าหลังจากมีการทราบว่าจระเข้โผล่ขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์จึงได้แจ้งให้กับชาวบ้านหลายคนทราบแต่เนื่องจากวันที่ 13 ยังไม่พร้อมและวันที่ 14 ติดวันพระใหญ่ จึงเปลี่ยนมาเป็นเมื่อวานนี้แทนรวมถึงระดมคนในหมู่บ้านมาช่วยกันด้วย
วางแผนกันยังไงในการจับจระเข้
ก็ผมเห็นขึ้นว่าผมก็วิ่งไปเอาแหมาเลยนะเอาแหมาผมก็ทอดเป็นคนแรกเลย ทอดอยู่จุดนู้นอ่ะ ทีนี้ติดแหผมมาแล้วมันตะกุยแหผมขาด
อ่าฮะ
เลยเก็บแหอีกแล้วก็ไล่ต้อนกันมาอีก เราอวนนี่มาถึงตรงนี้มาให้ไม่ให้ข้ามมาทางนี้
ครับ
ทีนี้ก็ ก็พายกันไปแล้วมันก็ขึ้นก็พายทอดกัน
อ่าฮะ ฮะ
ไล่กันจนมันจนมุม แล้วผมก็มาทอดตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็ติดแหขึ้นมาเลย
อืมใช้เวลานานไหม
ก็เดี๋ยวกลับไป ก็ประมาณสัก3 ชั่วโมง
อือฮึ
ครับ
ฮะก่อนหน้านั้นนี่เรารู้ยังไงว่ามันเจอจระเข้
ก็เจ้าของบ่อ มอเตอร์อันนั้นแหละเขาจะไปลงมอเตอร์เขาเห็นเลย เขาบอก BK นะเขาบอก
ได้ 2-3 วันแล้วครับ
อือฮึ
ด้านเจ้าหน้าที่ระบุว่าได้รับรู้ว่าชาวบ้านพบเห็นจระเข้มานานหลายเดือนแล้วและเคยมีเจ้าของสวนใช้ปืนยิงไปครั้งหนึ่งจึงหายไปแต่การพบครั้งนี้ชาวบ้านเห็นโผล่ขึ้นมากลางสระแต่ยังไม่ได้จับเพราะช่วงเย็นและวันรุ่งขึ้นนั้นเป็นวันพระใหญ่จึงต้องรอจับเมื่อวานนี้แทนซึ่งครั้งแรกคิดว่าตัวใหญ่แต่เมื่อมาตรวจสอบแล้วน่าจะไม่เกิน3 เมตรจึงตัดสินใจใช้แหซึ่งกว่าจับได้ใช้เวลานานกว่า3 ชั่วโมงและพบว่าจระเข้น่าจะมีอายุประมาณ 2-3 ปีน้ำหนักราว 30-40 กิโลกรัมความยาวประมาณ 230 เซนติเมตรโดยจระเข้ที่จับได้น่าจะเป็นของฟาร์มแห่งหนึ่งในอำเภอเขาสมิงที่มีการเลี้ยงและเลิกมาประมาณ1 ปีแล้วและหลุดออกมาในช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ในอำเภอเขาสมิง นอกจากนี้แล้วยังคาดว่าน่าจะมีจระเข้อีก 2-3 ตัวเป็นอย่างน้อยที่หลุดออกมา นอกจากนี้แล้วยังขอฝากเตือนชาวบ้านคนใดหากพบเห็นขอให้รีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและตำรวจในตำบลรวมถึงขอเตือนผู้ปกครองให้ดูแลเด็กๆในบ้านอย่าให้เด็กลงไปเล่นน้ำโดยลำพังเพราะอาจจะได้รับอันตรายได้
ชาวบ้านเขาเห็นตอนแรกก็เห็นมันลอย แต่ผมก็ไม่แน่ใจที่ผมไปซุ่มดูมันจริงๆมันขึ้นโผล่เห็นทั้งตัว
ฮะ
ทีนี้เอาไปมาก็โผล่3 วันนี้แล้วครับ
อือฮึ
ก็เลย เมื่อวานนี้จับไม่ได้ก็ว่าจะจับมันเป็นวันพระใหญ่เขาก็เลยไม่ทำกันก็เลยรวมตัวกันทำวันนี้ครับ
อือฮึ ฮะแล้วใช้เวลาขนาดไหน
ก็ใช้เวลา ประมาณ2 ชั่วโมงครับเพราะว่าต้องรอให้มันขึ้นเพราะมันอยู่กลางบ่อน้ำมันลึกครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วใช้อวน
เราวางแผนยังไง
แล้วก็แห ใช้อวนล้อมเอาครับ
อื
พอวนล้อมติดก็แหครอบไปทีนึงครับ
แล้ว
กลัวไหมคะ
แล้ว
มันก็ธรรมดาถ้ามันก็เห็นตัวมันแล้วถ้าตัวใหญ่ก็กลัวครับแต่ทีนี้เห็นตัวมันขนาดนี้ก็คงไม่เท่าไหร่ใช้แหได้
อือฮึ อืม อือฮึ
ถ้าตัวใหญ่คงจะไม่ไหวแล้วครับ
อือฮึแล้วเรารู้ไหมความเป็นมาของไอ้จระเข้ตัวนี้มายังไง
แรกๆเลย หลายปีแล้วเขาก็เจอที่บ่อนี้เหมือนกันครับแต่ทีนี้เขาไล่ยิงตอนนี้ก็หายไปเลยเอาไม่ได้ทีนี้เพิ่งมาโผล่เนี่ย
อือฮึ
มาปีนี้เองครับ
อือฮึ
จริงๆแล้วก็มันจะมีอีกบ่อข้างในเป็นบ่อที่อีกแปลงข้างบนอ่ะมันเป็นสระอย่างใหญ่เลยทีนี้ไม่มีใครลงไปมันน่าจะไข่คือเจ้าของคนเดิมเขามาเลี้ยงไว้หรือยังไงหรือมันจะขยายพันธุ์ลงมาผมก็ไม่แน่ใจครับ
ครับ อืม มันจะขึ้นมาสายสองบ่า อ๋อ เยอะไหมที่เลี้ยงไว้เนี่ย แล้วก็เลิกไปแล้วใช่ไหมตอนนี้
คือตอนนี้ก็บอกมันก็ยังล้างอยู่ยังรกอยู่แต่นี่มีใครเขาก็ว่าเขาก็เห็นนะครับครับ
คาดว่ามันจะมีอีกไหม
ผมคาดว่ามี ครับ ถ้าตัวนี้ไปถ้ามาอีกก็น่าจะมีเพราะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าบ่อนั้นมันลงไม่ได้มันเป็นบ่อปิดเป็นบ่อใหญ่ส่วนเขาครับ
เขาเห็นแค่สามตัว อืม ที่บอกว่ามีขนาดใหญ่มากกว่าตัวนี้อีกเนี่ยจริงไหม
เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาว่ามีจริง
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
พบโลมาอิราวดีตายลอยกลางทะเลอีกหนึ่งตัว พื้นที่ตำบลแหลมกลัด ตายแล้ว 5 วันมีบาดแผลถูกปลากัดบริเวณหาง เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2557 นายทัศน์จิตสถาพรประธานกลุ่มอนุรักษ์โลมาบ้านตะพานหิน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากนายวิสรุตตะพองมาศชาวบ้านหมู่ 5 สะพานหิน ตำบลแหลมกลัด ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มพบว่ามีโลมาตายห่างจากฝั่งประมาณ 500 เมตร หลังจากรับแจ้งแล้วจึงได้ลากโลมาเข้ามายังฝั่งบริเวณสุสานโลมา จากการตรวจสอบโลมาพบว่าเป็นโลมาอิราวดี ยาว 2.6 เมตร ไม่ทราบเพศ เริ่มมีกลิ่น ตามลำตัวไม่มีบาดแผล แต่ที่หางมีบาดแผลจากการถูกปลากัด ขณะตายลอยอยู่กลางทะเล คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว 5 วัน นายวิสรุตเล่าให้ฟังว่าออกไปกู้ลอบปูม้าที่วางอยู่ตามบริเวณชายฝั่ง และพบซากโลมาลอยอยู่ จึงโทรศัพท์แจ้งให้นายทัศน์ทราบ จากนั้นได้ใช้เชือกผูกตัวโลมาไว้กับเรือ และทำการกู้ลอบปูจนเสร็จแล้ว จากนั้นนำซากโลมาเข้ามายังฝั่ง นายทัศน์ยังกล่าวอีกว่าโลมาที่พบเสียชีวิตในตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดตัวนี้เป็นตัวที่3แล้ว โดย2ตัวแรกพบซากโลมาลอยอยู่ในป่ากงกลางหมู่ 5 เมื่อ 6 วันมาแล้ว มีลักษณะเน่าเปื่อยและมีกลิ่นแรงมากจึงไม่ได้นำออก ส่วนตัวนี้สภาพยังไม่เน่าแค่มีกลิ่นเท่านั้น สำหรับโลมาที่เสียชีวิตของจังหวัดตราดที่พบตัวนี้นับว่าเป็นตัวที่ 6 แล้ว โดย 3 ตัวพบที่ตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่ และอีก 3 ตัวพบที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราด เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง 2 รายซ้อนมีผู้บาดเจ็บรวม 3 คน เมื่อคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสภ.เมืองตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มเอง ซึ่งมีผู้บาดเจ็บ 2 ราย เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางไปถึง พบผู้บาดเจ็บ 2 รายเป็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ 15-20 ปี ซึ่งทั้ง2รายมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจะนำผู้บาดเจ็บทั้ง2คนส่งโรงพยาบาลตราด ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ล้มอยู่สภาพรถด้านหน้าหักเสียหลักนอกจากนี้ยังพบถังขยะถูกชนจนขยะกระจัดกระจาย ซึ่งคาดว่าวัยรุ่นทั้งสองคนน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ชนขอบถนนซึ่งเป็นพื้นปูนจนเสียหลักและล้มจนถึงบาดเจ็บดังกล่าว พร้อมกันนี้ในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บอีก1รายจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเองเช่นเดียวกันบริเวณปากทางเข้าบังกะโลโอเคซึ่งพบว่าผู้บาดเจ็บเป็นชายอยู่ในอาการมึนเมาเล็กน้อยและมีบาดแผลบริเวณใบหน้าเลือดไหลเป็นจำนวนมากซึ่งก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดต่อไป ชาวบ้านคลองจากเวียนเทียนใต้ถุนโบสถ์หลังฝนตกนานรอไม่ไหว บรรยากาศการเวียนเทียนที่จัดขึ้นพร้อมกันเกือบทุกวัดในทุกอำเภอของจังหวัดตราดเมื่อคืนวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ก่อนการเวียนเทียนได้เกิดฝนตกลงมาทำให้การเวียนเทียนเป็นไปด้วยความลำบากอย่างที่วัดคลองจากทางวัดได้นัดให้ชาวบ้านมาร่วมเวียนเทียนตั้งแต่เวลา 19:30 น.แต่ปรากฏว่าเมื่อพิธีการทางสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วได้เกิดฝนตกลงมาทำให้การเวียนเทียนนั้นไม่สามารถทำได้จึงต้องรอให้ฝนหยุดตกไปก่อน แต่เมื่อรอเป็นเวลานานฝนก็ยังไม่หยุดตกสักทีทางเจ้าอาวาสจึงได้นำชาวบ้านลงไปในใต้ถุนโบสถ์เพื่อทำการเวียนเทียนสำหรับโบสถ์ของวัดคลองจากนั้นต้องก่อสร้างในลักษณะยกสูงเนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างเป็นที่ลาดชันจึงต้องก่อสร้างในลักษณะนี้
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ท่านสาธุชนทุกท่าน ขอเจริญพรเนื่องในวันมาฆบูชา และปีนี้วันวาเลนไทน์ซึ่ง เราถือว่า2วันนี้เป็นวันแห่งความรักด้วยกันทั้งคู่ อันจะเป็นซีกโลกตะวันตกคือวาเลนไทน์ที่เป็นความรัก ที่ทุกคนต่างก็ให้ความสำคัญ ว่าวันนี้เป็นวันที่ จะต้องแสดงออกถึงซึ่งความรักหรืออาจจะเป็นการเริ่มต้น ความรักของชีวิตคู่หลายๆคู่ แต่ในทัศนะของวันมาฆบูชา ที่พระพุทธองค์ทรงไม่ได้ทอดทิ้ง เวไนยสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ยังมองเห็นว่า บัวสี่เหล่า ที่พ้นน้ำแล้วสมควรแก่การเบ่งบานด้วยการสอนเพียงแค่ครั้งเดียวยังมีอยู่ ดอกบัวที่จมน้ำ ดอกบัวที่เสมอน้ำและดอกบัวที่อยู่ใต้โคลนตม ก็เป็นเปรียบเสมือนกับบุคคลในโลกนี้ ที่ยังพอมีกลุ่มคนที่ยังพอจะช่วยเหลือได้ ท่านสาธุชนทุกท่าน โดยนัยยะทั้งสองประการ เป็นความรักที่อาจจะมีความแตกต่างกันสักเล็กน้อย แต่ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยในส่วนของความรักที่เราจะตีค่า ว่าคือความเมตตา ในส่วนความรักของ วาเลนไทน์ ซึ่ง ก็มักจะนึกไปถึงเรื่องของ หนุ่มๆสาวๆ เรื่องของชีวิตคู่แบบเป็นครอบครัวเป็นครัวเรือน แต่ก็ขออย่าได้มองเลยไปว่า ความรักทุกคู่ในโลกนี้ ถ้าหากไม่ประกอบด้วยเมตตาชีวิตคู่จะไม่สามารถราบรื่น วันแรกมันอาจจะเป็นเรือนหอแต่วันต่อไปกลายเป็นเรือนจำง่ายๆเหตุผลก็เพราะว่า ถ้าเป็นความรักด้วยความเมตตา เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่มีความรู้สึกว่าใครคือช้างเท้าหลังช้างเท้าหน้า แต่บางคนก็อาจจะนึกไปอีกมุมหนึ่งในลักษณะที่ว่า เมื่อ สังคมนี้จำเป็นจะต้องมีผู้นำ ก็จำเป็นที่จะต้องมีช้างเท้าหน้าเป็นเรื่องธรรมดา และช้างเท้าหน้าก็มักจะเป็นชาย ซึ่งก็ดูเหมือนจะมีสิทธิมากกว่าผู้หญิงในสังคมก้าวหนึ่งเสมอไปเร็วกว่า แต่อีกมุมหนึ่งที่อาตมาได้มองเห็นก็คือ ความเท่าเทียมในสิทธิของความเป็นมนุษย์ ถ้าเราจะมีความรัก ก็ขอให้มีความรักที่อยู่บนพื้นฐานของการเข้าใจซึ่งกันและกัน ในลักษณะของพ่อแม่ ที่จะมีความรักต่อกันและกัน ก็อย่าลืมว่าความรักของคนสองคน อันเกิดมาเป็นลูกๆในบ้าน ก็ต่อยอดเป็นความรักที่จากเดิมก็เป็นความรักแบบหนุ่มสาวจนมาเป็น คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็ยกระดับความรักขึ้นไป ให้มากขึ้นด้วยการรักลูกรักหลาน รักคนในครอบครัว สามีก็รักพ่อตาแม่ยายภรรยาก็รักพ่อสามีแม่สามีให้เหมือนกับพ่อของตน ความรักนี้อาตมาไม่มีเวลาที่จะได้พูดได้หมดและก็กระเทาะเปลือกของความรักได้อย่างชัดเจน แต่ท่านทั้งหลายสามารถที่จะไปคิดต่อว่าวันนี้ ท่านทั้งหลายมีความรัก อย่างสมบูรณ์แล้วหรือยัง มีความรัก ที่สามารถจะตอบโจทย์กับตนเองได้ว่า เราได้เจอความรักจริงๆ หรือเป็นความรักจอมปลอม เป็นความรักที่หลอกลวงหรือเปล่า ฉะนั้นท่านสาธุชนทุกท่าน ในความเป็นจริงของวัน มาฆบูชา ถ้าเราจะมองให้ลึกซึ้งลงไป คือวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงความรักด้วยความเมตตาต่อเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เริ่มต้นด้วย ภิกษุอรหันต์ 1,250 รูป ที่เป็นเอหิ ภิกขุอุปสัมปทา พระพุทธองค์ทรง อุปสมบทให้ทั้งหมด และมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดแนะกัน เป็นความมหัศจรรย์ในวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่ง ปีนี้ประจวบเหมาะมาทับซ้อนกันตรงกับวัน วาเลนไทน์ ซึ่งก็ต้องขออนุโมทนากับหลายๆท่าน ที่ ไปแสดงความรักพ่อแม่ด้วยการพาไปทำบุญทำทานรักษาศีล และพาลูกหลาน ไป สร้างบุญสร้างกุศล กันในหลายๆสถานที่ หลายท่านก็ไปขึ้นเขาคิชกูฏกัน ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถ นะแล้วก็ ไปสร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบต่างๆแต่อย่าลืมว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลตัว ความสุข อยู่ ที่เพียงแค่รู้จักพอ รู้จักคิดให้เป็นชีวิตของเราก็จะเกิดความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขอเจริญพรทุกท่านจงมีความรักที่เป็นความรักที่ประกอบด้วยเมตตาและบริสุทธิ์จริงใจซึ่งกันและกันและขอให้ความรักทุกความรักจงประสบผลสำเร็จสุขสมหวังทุกๆท่านเจริญพร
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719